สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะกับ Yody Nakornsawan Channel วันนี้ช่อง YouTube ของเรานะ ขอนำเสนอช่วงใหม่กับช่วงที่มีชื่อว่า ครัวคุณยอด ครัวคุณยอดนี่นะ จะเป็นการนำเสนอการทำอาหารที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำตามกันได้ง่าย ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลามาอยู่เมืองนอกใช่ไหมไม่มีอุปกรณ์เนี่ยจะประยุกต์ใช้ผักหรือผลไม้อะไรแทนอาหารมื้อนั้นๆเนาะแต่วันนี้เราขอนำเสนอเมนูง่ายๆ ที่มีเพียงแค่หม้อหุงข้าว1ใบ ก็ทำตามได้แล้วจ้า กับเมนูสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อของไทยก็คือข้าวมันไก่นะจ๊ะ หอมมากหอมมาก อยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไง ง่ายมาก ไปทำพร้อมๆกันเลยจ้า
วัตถุดิบหลักของเราก็มีแต่ไก่กับข้าวนี่แหละจ้า อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิที่ import เข้ามาจากไทยเลยนะ ภูมิใจมาก ขั้นตอนแรกนะจ๊ะก็ล้างไก่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยจะใช้ส่วนไหนของไก่ก็ได้ หลังจากนั้นนะ ก็เอาไก่นี่แหละที่เราล้างเนี่ย ลงไปต้มในหม้อหุงข้าวเลยจ้า น้ำนี้เป็นน้ำเปล่าๆเลยนะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลย พอใส่ไก่จนครบนะ ก็ปิดฝาแล้วก็เปิดให้เครื่องทำงานตามอัตโนมัติเลยจ้า และในช่วงที่รอไก่สุกเราจะหันไปทำน้ำจิ้มกันเด้อจะได้ไม่เสียเวลา กระเทียมแล้วก็ขิงบดๆยั่วๆตามใจชอบเลยจ้า เราจะหั่นเตรียมไว้2แบบนะ แบบหั่นละเอียดเนี่ยเราจะเอาไว้ใส่ในน้ำจิ้ม ส่วนแบบหั่นหยาบเนี่ยเราจะไว้ใส่ในหม้อหุงข้าว เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่าจ้า อันดับแรกนะจ้าเราก็ใส่เต้าเจี้ยวไปเลยจ้า2ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านอาเซียนะจ๊ะ ส่งมาจากไทยเนาะ ตราเด็กสมบูรณ์ ต่อมาก็เป็นน้ำส้มสายชูจ้า ใส่ไปเลยจ้า1ช้อนโต๊ะ ลำดับต่อมาก็คือน้ำตาลทรายนะจ้า ในคลิปเนี่ยเราใส่น้อยไปหน่อยนะ ตอนหลังเนี่ยเรามาชิมก็ใส่เพิ่มราวๆ1ช้อนโต๊ะเต็มๆจ้า ต่อมาก็เป็นซีอิ๊วดำหวานนะทุกคน1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ตัวซีอิ๊วดำหวานเนี่ยจะเป็นตัวสร้างสีสันให้กับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรานะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพื่อความหอมไม่ต้องเยอะมากเนาะเพราะว่าเต้าเจี้ยวก็เค็มอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะ หลังจากเข้ากันเสร็จเนี่ยเราก็มาเติมขิงซอย กระเทียมซอย แล้วก็พริกนะ ถ้าใครชอบเผ็ด เติมเอาตามใจชอบเลยจ้า ดูสิ ออกมานะยังกับข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยนึกว่าส่งตรงมาจากประตูน้ำฟินสุดๆเลยจ้า ช่วงที่หันไปทำน้ำจิ้มนะ หันกลับมาอีกทีไก่เราก็สุกได้ที่แล้ว ก็เอาไก่เนี่ยออกจากหม้อเลย แต่ว่าน้ำที่ต้มไก่เนี่ยเราจะไม่ทิ้งนะ เราจะใช้น้ำที่ต้มไก่นี่แหละเป็นน้ำที่หุงกับข้าว เราถึงจะได้ข้าวมันไก่เนาะ ซาวข้าวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตวงปริมาณให้เหมาะสม บ้านเราเนี่ยจะใช้สูตรแบบว่าเป็นสูตรโบราณเนาะ คือข้าวหอมมะลิ2ถ้วยจะใช้น้ำ3ถ้วย หรือข้าวหอมมะลิ3ถ้วยก็จะใช้น้ำทั้งหมด4ถ้วยจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็กดปุ่มหุงข้าวตามปกติเลยนะ ผ่านไปแป๊บเดียวข้าวก็สุกแล้วทุกคน น่ากินมากๆ ดูสิ ข้าวเรียงเม็ดสวยมากๆเลย นี่แหละจ้าข้าวหอมมะลิของคนไทย
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม
<laughs> จ้า โอเค ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ข้าวมันไก่ประตูน้ำเกรด A ของเรา อยากบอกว่าฟินมาก น้ำจิ้มดีมากจริงๆนะ อยากให้ทุกคนไปลองทำตามกันดูนะจ๊ะ ใครที่ทำตามเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง และก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ยอดด้วยนะ